เรื่องต่อมาค่ะแหมหลายคนเนี่ยถ้าหาว่าขับรถไปตามสี่แยกอะต้องเจอสิ่งนี้
อะไรครับ
คนเช็ดกระจก
อ๋อนึกว่าจะไฟแดง <laughs>
บางที ไม่ใช่ยิ่งกว่าไฟแดงกลัวน่ากลัวยิ่งกว่าไฟแดงคือพี่ๆที่มาเช็ดกระจกเพราะอะไรบางทีเราไม่ได้อยากเช็ดกระจกสะอาดอยู่แล้วไม่ต้องมาเช็ดก็ได้เพราะบางทีเช็ดแล้วมันสกปรกกว่าเดิมก็มีเหมือนกัน
เออ ๆ ๆ เออ เออ แล้วหนีก็หนีไม่ได้ เพราะติดไฟแดงอยู่
อ่าแต่บางคนหนีแล้วเจอเหตุการณ์ประหลาดประหลาดเหมือนกันอย่างนี้ค่ะสาวเซ็งไม่ให้เช็ดกระจกถูกป้ายน้ำยา
อ้าวเหรอ อ้าว
ป้ายออกมาได้ฟองฟอดเลยแล้วก็ทิ้งคาเอาไว้อย่างนั้นค่ะเธอบอกว่าเธอเซ็งเหลือเกินทำไมไม่น่ารักเลยอ่ะดูคลิปกันหน่อยค่ะ
โหสันแย่มากเลยค่ะ ดูดิ เราไม่ให้ปัดกระจกอะ แล้วมาปัดกระจกเราอะ พอเราไม่ให้ตังค์ดูมันทำสิคะ โอ้โห ไม่น่ารักเลยอ่ะ โอ้โห
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
สัน แย่มาก
อ้อ
ทำแบบนี้ได้ไงก็เราบอกแล้วว่าเราไม่เช็ดเราไม่เช็ดอ่ะ
เลยค่ะ ดูดิ
อ้อ
คุณยังยื้อที่จะเช็ดกับเราอ่ะ
เราไม่ให้ปัด
เออ
พอเราไม่เช็ดเราไม่จ่ายตังค์คุณป้ายน้ำยาทิ้งแบบนี้แล้วคุณเดินหนีไปเลย
กระจกอะ แล้วมาปัดกระจกเราอะ
โอ้โฮ
แล้วคนรักเราก็ปวดใจอ่ะไม่ได้ล้างทันทีมันอาจจะด่างก็ได้
พอเราไม่ให้ตังค์ดูมันทำสิคะ
มันก็เป็นคราบไปหมดอะ
ใช่ไหมล่ะ ใช่
โอ้โห
แบบนี้เขาเซ็งอะค่ะไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะก็ได้จะตำหนิผู้ชายคนนั้นในรถเพราะ
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
อืม
ว่าถ้าเราออกไปด่าเขานี่มีปัญหาแน่นอน
โอ้โห
มีอันตรายด้วย
นะคะก็ถ่ายคลิปเอาไว้อันตรายด้วยดีแล้วล่ะ
แย่มากเลยค่ะ
เออ
ทำอย่างแค่นี้แหละค่ะด่ากันอยู่ใน
ครับ
ดูดิ
รถถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลกันไปเลย
เราไม่ให้
อืม
คือเหตุการณ์เกิด
ปัด
อะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นที่ถนนติวานนท์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
พอเราไม่คุยด้วยพอเราบอกว่า ไม่ไม่ให้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยหรือเรายกมือแบบว่าไม่ไม่อะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงคนนี้เขาก็โพสต์คลิปไว้ผ่านทางแอป TikTok และมีการอัดอีกคลิปหนึ่งอธิบาย
ก็ จะมีปฏิกิ
โอ้โหสัน
ว่าเธอต้องขับรถผ่านแยกนี้ทุกวันเพราะว่าต้องไปทำงาน
แย่มากเลยค่ะ
ครับ
แล้วเจอแบบนี้เป็นประจำพอเช็ดเสร็จยืนรอแล้วก็บอกจะจ่ายมา
ดูดิ เราไม่ให้ปัดกระจกอะ
จ่ายมาเถอะจะได้ไปคันอื่น
แล้วมาปัด
อืม
เหมือนเราแบบน่ารำคาญชักช้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
กระจกเราอะ
อืม
ขอสักหน่อยแต่ฉัน
อืม
พอเราไม่ให้ตังค์ดูมันทำสิ
ก็จะให้อย่างเงี้ยเหรอ เออส่วนหนึ่งก็เข้าใจว่าเป็นอาชีพของเขาแต่อาชีพของเขาเนี่ยมันจะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
โอ้โห ไม่น่ารักเลยอ่ะ
อันนี้มันรบกวนผู้ใช้รถใช้ถนนเนาะ
ขอเขาก่อนถ้าเขาไม่ให้เช็ดก็คือไม่ให้เช็ดถ้า
อืม
โอ้โห
หากเขาแบบเออให้เราเช็ดก็ก็เช็ดไปแค่นั้น
สัน แย่มากเลยค่ะ
ครับ
เองแต่ทำแบบนี้มันเหมือนไปมัดมือชกเนาะ
ดูดิ
เออ
เอาฟังหน่อยค่ะ
แต่จะมีผู้ชายแค่คนนึงนั่นแหละที่เป็นประจำเลย เป็นผู้ชายคนนี้ประจำเลยเกือบทุกครั้งที่เจออ่ะจะชอบมาปัดกระจกเรา แล้วทีเนี้ยแล้วก็จะมายืนข้างๆกระจกเรา แล้วก็ยืนขู่อ่ะใช้คำว่าขู่ได้เลยนะคะ หลายครั้งมากก็จะมีการขู่ว่าพี่ใจจ่ายมาเหอะผมจะได้ไปคันอื่น
โอ้โห
อ๋อ เหรออ๋อ
เออ จะจ่ายมาเหอะจะได้ไปคนอื่น
มีอย่างงั้นด้วย โอ้ ตายแล้ว
ไม่ได้ขอไงไม่ได้บอกให้ทำทำทำไมอ่ะ
เออ เออ
คือทีเนี้ยชาวเน็ตแชร์ประสบการณ์เยอะโอ้ยเจอประจำเลยแบบเนี้ยพอไม่ให้เงินก็เอาน้ำยาฟองๆแบบเนี้ย
แล้วมาปัดกระจกเราอะ พอเราไม่ให้
ป้ายทิ้งไว้
ไม่รู้น้ำยาอะไรด้วยนะเอาจริงๆเออน้ำยาล้างจานหรือเปล่าหรือน้ำยาล้างรถก็ไม่แน่ใจเอามาแบบ
เออ ๆ ๆ เออ
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
ปะป้ายแบบเนี้ย โดยเฉพาะแยกเนี้ย
ครับ
เนี่ยตรงถนนติวานนท์น่ะ
บ่อยใช่ไหม?
เขาบอกว่าบ่อยมากเลยนะแล้วมันเคยเป็นข่าวดังมาแล้วด้วยอะค่ะ
อืม
แล้วพอแจ้งความตำรวจมาจัดการสักพักหนึ่งพอเรื่องเงียบเขาก็มาใหม่แบบเนี้ยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการปัญหานี้ด้วยเพราะว่าคนอื่นเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันเอาจริงๆมันก็อันตรายเสี่ยงอุบัติเหตุด้วยนะสำหรับ
เราไม่ให้ปัดกระจกอะไรอย่างเงี้ย พอเราไม่คุยด้วยพอเราบอกว่า ไม่ไม่ให้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยหรือเรายกมือแบบว่าไม่ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ครับ
คนทำแบบนี้ค่ะ
จะมีปฏิกิริยาอย่าง
อืม
แล้วถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยสวยๆแบบนี้ขับรถมาคนเดียวอ่ะแล้วอยู่ๆเขามาเช็ดกระจกอ่ะ
ที่คลิปที่ลงไปเลยชอบมาปัดกระจกด้านข้างแล้วก็ชอบมาปัดกระจกมองหลังของเรา แล้วก็จะร้องใส่ตะโกน
อืม
เราเชื่อว่าเธอ
อันตราย
ใส่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้าที่จะเปิดกระจกแบบ
จะเป็นแบบนี้ประจำเลย
ใช่ครับใช่
ไปคุยด้วยหรือ
สำหรับเรามอง
ครับ
อะไรสักอย่างอ่ะไม่ไม่กล้าก็ต้องได้แต่อดทนแล้วก็อัดคลิปเอาไว้แบบนี้แหละค่ะ
ว่าน้ำใจนะคะเราให้สำหรับคนที่เหมาะสมมากกว่า แต่ถ้าแบบเนี้ย
อืมอ๋อมันทำอะไรไม่ได้ มันต้องฝากตำรวจในพื้นที่อะเนาะ
เราจะไม่มองว่า
สร้างความเดือดร้อน
อืม
เป็นน้ำใจอะไร
รำคาญอะนะครับ จริง ๆข้อหามันก็มีอยู่
มันต้องกวดขันน่ะไม่ใช่แบบพอมีข่าวทีจับทีแล้วหายไปอ่ะน้อง
เนาะ เออ ต้องลงไปต่อเนื่องอะนะครับอืม
อืม
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม